คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมพิธีเปิดศูนย์แม่สอดปันสุขโรงพยาบาลแม่สอดค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารรองนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเข้าร่วมพิธีเปิดศูนย์แม่สอดปันสุขศูนย์เครื่องมือการแพทย์ ให้ยืมใช้สำหรับผู้ป่วยที่บ้านที่อาคารเวชระเบียนหลังเก่าโรงพยาบาลแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดเป็นประธานเปิดศูนย์แม่สอดปันสุขศูนย์เครื่องมือแพทย์ให้ยืมใช้สำหรับผู้ป่วยที่บ้านและทางนายแพทย์โรจนศักดิ์ทองคำเจริญประธานศูนย์แม่สอดปันสุขเป็นผู้กล่าวรายงานศูนย์แม่สอดปันสุขเป็นศูนย์เครื่องมือทางการแพทย์ให้ยืมใช้สำหรับผู้ป่วยที่บ้านโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธามอบเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลแม่สอดเพื่อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อหมุนเวียนให้ผู้ป่วยที่ต้องได้รับการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยติดเตียงและผู้ป่วยระยะสุดท้ายสำหรับยืมใช้ที่บ้านอีกทั้งเป็นศูนย์บริหารจัดการอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้จากเงินงบประมาณและจากการบริจาคเพื่อสนับสนุนการดูแลต่อเนื่องที่บ้านของผู้ป่วยที่จำหน่ายจากโรงพยาบาลแม่สอดและผู้ป่วยในชุมชนในเขตอำเภอแม่สอด จากข้อมูลศูนย์การดูแลต่อเนื่องโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ป่วยที่กลับบ้านและได้รับการส่งต่อเพื่อเยี่ยมบ้านจำนวนทั้งสิ้น สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ คนได้แก่ผู้ป่วยโรคอัมพฤกษ์อัมพาตถุงลมโป่งพองผู้ป่วยไตวายเรื้อรังโรคชราโรคมะเร็งระยะสุดท้ายรวมทั้งผู้พิการอื่นหนึ่งด้วยจากการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เสียชีวิตจำนวน สองร้อยเก้าสิบสอง คนของทีมดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายโรงพยาบาลแม่สอดตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ได้รับการดูแลจากทีมมีเวลาการดูแล สามสิบแปด วันก่อนเสียชีวิตและผู้ป่วยเหล่านี้เสียชีวิตที่บ้านคิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดแปด จะเห็นได้ว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้มีความจำเป็นที่ต้องได้รับการสนับสนุนการดูแลเพื่อมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นที่ต้องใช้ดูแลจากสถานการณ์ดังกล่าวคลินิกหมอครอบครัวงานพยาบาลชุมชนกลุ่มงานการพยาบาลนักสังคมสงเคราะห์และวิศวกรเครื่องมือแพทย์จึงมีแนวคิดก่อตั้งศูนย์เครื่องมือให้ยืมใช้สำหรับผู้ป่วยที่บ้านประกอบด้วยเครื่องผลิตออกซิเจนถังออกซิเจนและเครื่องดูดเสมหะเป็นต้นโดยได้มีการประชุมวางแนวทางที่การบริหารจัดการเรื่องยืมอุปกรณ์การแพทย์ใช้ต่อที่บ้านอย่างมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนได้แก่ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเครือข่าย เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีมติจัดตั้งศูนย์เครื่องมือให้ยืมใช้สำหรับผู้ป่วยที่บ้าน เพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ป่วยที่มีความจำเป็น โดยให้ชื่อศูนย์ว่า ศูนย์แม่
วันนี้ครับเกี่ยวอะไร
วันนี้เป็นการที่โรงพยาบาลแม่สอดกับเครือข่ายของเราทั้งหมดนะครับเราจะมาทำการเปิดศูนย์แม่สอดปันสุขนะครับเพื่อ ใช้ เป็นศูนย์รวมเครื่องมือแพทย์ที่มีความจำเป็นต่อผู้ป่วยระยะสุดท้าย คือเพื่อหวังว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยซึ่งหมดทางรักษาละ นะครับพวกนี้อยากจะให้เขากลับไป เสียชีวิตที่บ้านอย่างมีความสุขท่ามกลางพี่น้องนะครับท่า ท่ามท่ามท่ามกลางญาติมิตร
ครับ
แล้วทำจะทำให้เขาจากไปอย่างแบบว่ามีความสุข นะครับไม่ต้องมีความทุกข์นะครับเขาต้องการจะทำอะไรเขาต้องการจะสั่งเสียอะไรก็ให้เขาไปสั่งเสียกันได้ที่บ้านได้อย่างที่อย่างเต็มที่เลยครับ นะครับ
ตอนนี้มีประมาณสักกี่คนครับกลุ่มเป้าหมาย
อ่า อันนี้เดี๋ยวข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวผมขอให้คุณหมอโรจนศักดิ์ซึ่งเป็นคนดูแลนะครับเนาะอ่าครับ
ครับ ก็ จริงๆแนวคิดเนี่ยครับก็อย่างที่เรียนไว้ในรายงานว่า จริงๆทางทางทีมผมเนี่ยทำดูแลคนไข้ ติดบ้านติดเตียงและคนไข้ระยะท้ายมาสิบกว่าปีครับสิ่งที่ผมเห็นมากๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนไข้ระยะท้ายนะครับ แต่ก็มีกลุ่มคนไข้หลายคนที่มีการเจ็บป่วยเรื้อรังไม่ว่าจะเป็นโรคปอดโรคหัวใจเราพบว่า คนที่ จำเป็นที่ต้องใช้อุปกรณ์โดยเฉพาะพวกออกซิเจนหรืออะไรพวกนี้ครับโดยส่วนมากเนี่ย มักจะขาดแคลนและก็ต้องลงทุนเยอะอาจจะต้องลงทุนซื้อเครื่องประมาณ สองถึงสาม หมื่น ไม่รวมค่าดูแลผู้ป่วยไม่รวมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นภา ภาระอย่างมากกับ ครอบครัว ผมในช่วงโควิดเนี่ยพูดจริงๆเลยคือผมมองเห็นความสามัคคีของชุมชนแม่สอด ผมเห็นพลังมันไม่มีหมด แม่สอดเนี่ยขนาดเจอโควิดอย่างรุนแรงขนาดไหนพวกเรามีเงินบริจาคไม่ไม่ได้หยุดระบบสาธารณสุขแม่สอดถ้าไม่มีชาวแม่สอดระบบสาธารณสุขแม่สอดจะล่ม แต่ปรากฏว่าผ่านไปได้ แล้วผมก็เห็นอุปกรณ์ที่ถูกบริจาคมาจำนวนมาก จากจากศรัทธาของประชาชนชาวแม่สอดนี่แหละผมก็เลยมองว่าเราลองดูไหมว่า คนไข้กลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่รองลงมาไม่ได้ถึงกับเสียชีวิตในทันทีแต่ว่ามีความต้องการใช้ เอ้ยเราจะใช้ทรัพยากรเนี่ย ผมผมเรียกว่า เราใช้ความเมตตาเราใช้จิตใจอันดีของคนแม่สอดที่เขาบริจาคมาแล้วล่ะมาบริหารความดีให้มันเกิดการดูแลต่อเนื่องตอนแรกเราคิดว่าจะให้ว่าว่าต้องจนจริงๆนะไม่มีจริงๆแต่ผมมองดูว่าคนชั้นกลางก็ลำบาก เศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเกิดพ่อแม่ใครป่วยเนี่ยก็ลำบากเพราะนั้นเราก็เลยใช้เกณฑ์ว่าถ้าแพทย์ต้องการว่าจะให้ใช้เนี่ยก็สามารถเบิกใช้ได้คนไข้ที่อนามัยที่คุณหมออนามัยเห็นว่ามีปัญหาสามารถเบิกใช้ได้โดยที่เราให้การติดต่อดูแลแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ ร่วมกับทางองค์กรท้องถิ่นนะครับก็คือประสานในที่ประชุมเมื่อวันที่สิบสองตุลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คุยกันว่าเนี่ยหลังจากตั้งศูนย์แล้วเนี่ยเราก็อยากจะทำเขาเรียกว่าทำความร่วมมือการดูแลแบบ แบบครบวงจรโดยที่ว่า เวลาที่มีคนไข้ที่ก็อยู่ในพื้นที่เขาเนี่ยส่วนหนึ่งโอเค อุปกรณ์ทางการแพทย์นี่โรงพยาบาลมีเตรียมมีพอนะครับแต่ถ้าเกิดเขาขาดเรื่องทางสังคม มีเรื่องการต้องปรับสภาพบ้านเราอาจจะมีการประสานงานซึ่งในหน่วย แต่ละหน่วยงานมีศักยภาพของตัวเองผมเลยมองว่าถ้าเราใช้ศักยภาพคนละนิดคนละหน่อยของเราเนี่ยครับ ร่วมกันทำสิ่งดีๆให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ย ประโยชน์มันจะเกิดสูงสุดแล้วก็ไม่มีใครหนักเกินไป นะครับอันนี้เป็นในมุมมองผม
หมอครับผู้ป่วยที่ผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดโดยเฉพาะเรื่องของปอดอักเสบตอนนี้มีเยอะไหมฮะ
อ่าโดยโดย
ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน
คือโดยตัวเลขเนี่ยอันนี้ผมผมยังไม่ได้ทราบนะครับ
ครับประมาณการ
แต่ว่าอ่าตอนนี้ทาง มูลนิธิชัยพัฒนาได้ท่านท่านได้พระราชทานเครื่อง เป็นออกซิเจนเพื่อ support กับคนไข้กลุ่มนี้ครับเดี๋ยวผมอาจจะประสานทางคุณหมอณัฐการที่ท่าน discharge คนไข้ออกไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีความจำเป็นก็จะต้องจ่าย ออกไปให้ซึ่งซึ่งมีเพียงพอหมายถึงอุปกรณ์มีเพียงพอนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอขอขออนุญาต ทางฝ่ายสาธารณสุขมีมาตรการที่จะเตรียมการยังไงครับผมในเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิดนะ
ครับการที่จะนำแรงงาน ต่างชาติเข้ามาสู่ประเทศเรานี้นะครับ
ครับ
ก็คงต้องใช้ตามกฎเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็คือเราจะต้องตรวจทั้งหมดก็คือ เจ็ด เจ็ดกลุ่มโรคหลักนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโควิด
อืม
นะครับนะซึ่งอันนี้มันก็ เราก็จะตรวจให้หมดตรงนี้นะครับแล้วก็สำคัญมากก็คือ ผู้นำเข้าแรงงานนั้นจะต้องหาที่กักกันให้ได้แล้วก็ที่กักกันนั้นจะต้องผ่านการทำประชาคม นะครับแล้วก็หลังหลังจากนั้นก็ต้องมาผ่านกรรมการโรคติดต่ออีกทีหนึ่งว่าจะอนุมัติให้ใช้สถานที่นี้ไหมเพราะเขาจะต้องทำเรื่องของ สุขะ พวก การดูแลพวกขยะมูลฝอยนะครับเรื่องน้ำเสีย เรื่องอะไรพวกนี้ต้องต้องจัดการพวกนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับไม่งั้นจะเกิดปัญหากับตัวชุมชนของเรานะครับ ผมผมมีความคิดว่าอันเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีคือให้เขานำเข้ามาให้มันถูกกฎหมายดีกว่า ยังดีกว่าให้เขาลักลอบเข้ามานะครับนะ
วิธีการนี่เราเราจะใช้เป็นวิธีการยังไงคือจะแบ่งจะให้มาล็อตใหญ่หรือว่า
จะทยอยมาครับ
คือจะแบ่งเข้ามา ครับ
ทยอยมาตามพื้นที่ของเราว่าเรารับได้กี่คน
อืม
ทยอยมาตามนั้นแล้วก็พอครบเจ็ดคือถ้าเกิดใครฉีดวัคซีนสองเข็ม
ครับ
ก็จะมากักตัวที่โรงที่อำเภอแม่สอดเจ็ดวัน
อืม
แต่ใครฉีดมาเข็มเดียวหรือไม่ได้ฉีดวันหรือไม่ได้ฉีดมาก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน
อืม
ค่าใช้จ่ายในการกักตัวเป็นของ ของบริษัทที่นำเข้าครับ
ผู้ประกอบการ ตอนนี้สถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมครับ
สถานการณ์โควิดในอำเภอแม่สอดเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับ
ครับ
เรานิ่งมาประมาณหนึ่งเดือนละ
อืม
อัตราการตายของเรานี่เกือบเกือบเป็นศูนย์นะครับ นานๆจะมีเสียมาคนหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เป็นข้อพิสูจน์อันหนึ่งว่าการฉีดวัคซีนถ้าฉีด ครอบคลุมในคนส่วนใหญ่
อืม
จะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้นะครับแล้วก็จะลดอัตราการตายได้นะครับตอนนี้มีอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่าคนนะครับที่แอดมิดอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราปิดโรงพยาบาลสนามไปปิดปิดชั่วคราวนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเราต้องการจะเก็บแรงของพวกพยาบาลไว้เพื่อจะเอามาดูคนไข้ที่เป็นนอนโควิด ก็เลยจะต้องปิดปิดแล้วก็แต่พร้อมที่จะเปิดเสมอเมื่อใดมีคลัสเตอร์เกิดขึ้นนะครับก็ตอนนี้ได้ความอนุเคราะห์จากท่านนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนะครับ
ครับ
ก็เตรียมเก็บ โรงพยาบาลสนามทห้าไว้ให้เราอยู่นะครับเมื่อใดถ้าเกิดมีคลัสเตอร์เกิดขึ้น โรงพยาบาลสนามทห้าก็พร้อมที่จะเปิดนะครับ
มันจะมีเชื้อตัวใหม่ที่จะเข้ามาจากแอฟริกาในตรงนี้มีความห่วงใยไหมครับยังไง
เชื้อตัวใหม่ ก็ยังห่วงใยอยู่ครับแต่ว่าทำไงได้นะครับเนาะเราก็ต้องป้องกันให้มันเต็มที่นะครับ
อืม ครับ อืม โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ